สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปจ้า
ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเฮ็ดต้มแห้งค่ะ เครื่องในหมูจ้า ขั้นตอนแรกก็จะต้มน้ำให้เดือดจ้า ใส่คะนอลงไป ใส่เกลือลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชา ตามด้วยข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดฉีกนะคะ เพื่อความหอมจ้า ค่ะ ต่อไปเนาะค่ะ ก็จะใส่เครื่องในหมูลงไปจ้าพี่น้อง อ่า เครื่องในหมูเรานี่ซื้อมาจากตลาดค่ะ เขาก็จะต้มแล้วก็ซอยมาให้แล้วเรียบร้อยจ้าพี่น้อง สะดวกสบายค่ะ เราเอามาเสร็จแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เอาไขมันออกพี่น้อง ล้างให้สะอาดเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปในหม้อจ้า เราก็จะต้มต่ออีกเนาะค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีเพื่อให้เครื่องในหมูเราเปื่อยดีเนาะจ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ ค่ะพี่น้อง คุณแม่ก็ต้มเครื่องในหมูเปื่อยได้ที่แล้วจ้ะพี่น้อง หอมหอมบ่มีกลิ่นคาวเลย เครื่องเทศถึงค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วจ้า ค่ะ ต่อไปเนาะค่ะ ก็จะเป็นการเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วพี่น้อง ใส่ชูรสลงไป ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลา น้ำมะนาว ต่อไปเราก็จะชิมรสเนาะพี่น้อง ชิมรสตามความชอบค่ะ ค่ะ ต่อไปก็โรยต้นหอมผักชีเนาะพี่น้อง อ่า ต่อไปก็สิตักเสิร์ฟจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีการเฮ็ดต้มแห้งกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะพี่น้อง เมนูนี้สามารถเอาไปเฮ็ดต้มแซ่บก็ได้จ้า พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า